รีวิวแปลงพี่สาวใจดีนี่ข้างหลังนี่ติดถนนลาดยางเลยนะครับเริ่มต้นแค่ห้าสิบห้าตารางวาคร่าวๆกับกล้องปุ๊บเห็นทะเลเลยอ่าใครเข้ามาชมมาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันนะครับเพราะโอ้โหจอ <laughs> จออะไรนะจอเข้าใจให้กันหน่อยละกันนะครับอ่าวันนี้ผมบอยสิทธิราชมาอยู่ที่เพชรบุรีอ่าเพชรบุรีเลยนะครับอยู่ที่ดินใกล้ทะเลมากๆประมาณสักด้วยสายตาสองร้อยกว่าเมตรข้ามไปทะเลได้เลยเอาง่ายๆเดินไปทะเลได้เลยนะครับใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ตอนนี้รอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนละกันไลฟ์สดแอปดำแอปแดงแอปฟ้านี่อ่านป้ายเอาละกันนะครับผมเดี๋ยวผมกลับกล้องก็เห็นชัดอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวรอท่านผู้ชมเข้ามาก่อนใครเข้ามาฝากหัวใจสักคนละสามดวงเพชรบุรีอำเภอเมืองอ่าเพชรบุรีอำเภอเมืองใกล้ๆหาดเจ้าสำราญรู้จักไหมหาดเจ้าสำราญรู้จักไหมหาดเสาเอียงรู้จักไหมหาด ปึก อะไรไม่รู้เดี๋ยวไปอ่านที่ป้ายดีกว่าอ่ะตามมาเลยครับอ่ะขอกลับกล้องก่อนแล้วกันอ่ะขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาชมนะครับเสียงดังฟังชัดไหมครับคลื่นแรงนะแต่เป็นคลื่นทะเลนะครับคลื่นสัญญาณนี่ผมก็ว่าเต็มพิกัดเลยนะครับอ่าหัวใจรัวๆเลยแล้วกันนานๆมาที่ใกล้ทะเลสักที่หนึ่งนะครับถ้าผมพูดอะไร เอฟ ซี ฝากพิมพ์หน่อยท่านผู้ชมฝากพิมพ์หน่อยนะครับคนเข้ามาข้างหลังจะได้อ่านเดี๋ยวจะขอเบอร์พี่ค่อยอย่างละเอียดมีไม่ได้ง่ายๆหายากมากแล้วราคามันถูก ถมที่ให้แล้วถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่ถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่ถนนลาดยางผ่านหน้าที่เอาพูดอย่างนี้เลยอ่ะตามผมบอยสิทธินคราชมาเลยไปเดี๋ยวกลับกล้องตรงไหนดีตามมา อ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับใครเข้ามาชมขอให้หล่อขอให้รวยขอให้มีความสุขมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะหมุนกล้องไปให้ดูทะเลละอ่านี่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 แต่เห็นช่องน้อยนะ อ่าตามมาเลยครับ นี่ผมไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะดูนะระหว่างตึกสองตึกนั้นนะครับระหว่างตึกสองตึกนั่นคือทะเลนะครับตึกสองตึกนั่นเลยแต่เดี๋ยวค่อยดูนะครับขอบคุณมากเสียงดังฟังชัดขอบคุณคุณสลันมากนะครับอ่านี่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 มาคุยตรงนี้ดีกว่านะครับ อ่ะไปทักไปทายพี่สาวใจดีของเราก่อนก่อนครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณบอย
อ่า พี่แนะนำตัวนิดนึงสิครับพี่ครับ
ค่ะ ชื่อพี่แหม่มสุวรรณานะคะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับโอ้โหพี่ไม่ต้องอธิบายเลยว่าอยู่ตรงไหนกันข้างๆพี่เขาเขียนว่าชายหาดอะไรอะครับพี่
ค่ะ ค่ะ เขียนว่าหาดปึกเตียนนะคะ
หาดปึกเตียนอ่าใครเคยรู้จักหาดปึกเตียนพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับปึกเตียนนี่ที่มีพระอภัยมณีเป่าปี่ใช่ไหมพี่
ปึกเตียนค่ะ ค่ะ
แล้วมีนางยักษ์อยู่กลางทะเล
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าแต่ถ้าบางคนเขาบอกไม่รู้จักหาดปึกเตียนเขารู้จักหาดเจ้าสำราญนี่ไกลไหมครับพี่
ก็จากจุดนี้นะคะ เราอยู่ห่างจากหาดเจ้าสำราญประมาณ ห้า กิโลค่ะ ห้าถึงหก กิโลค่ะ
ห้าถึงหกกิโลไปหาดเจ้าสำราญนะครับแล้วหาดข้างๆหลังผมเนี่ยเขาเรียกชื่อหาดอะไรครับพี่
ค่ะ เอ่อ อันนี้คือหาดเสาเอียงค่ะ ที่อยู่ใกล้กับโครงการเรามากที่สุดเลย
สองร้อยสามร้อยเมตรถึงเลย
ค่ะ
อ่าอ่ะเดี๋ยวผมถามนอกเรื่องไปเยอะเดี๋ยวขอเข้าในเรื่องนิดนึงที่พี่แหม่มอยู่ข้างหลังที่เห็นธงฟ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ โครงการเราที่ปักธงฟ้านี่ทั้งหมดเลยนะคะ
อ่า
อยู่ตรงข้ามกับทะเลเลยค่ะ
จริงไหมครับพี่ที่ถมแล้วทั้งหมด
ค่ะ
และ
ที่ดินเราถมแล้วให้ลูกค้าทั้งหมดทุกแปลงเลยค่ะ
อ่า แล้วก็มีถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่ทั้งหมด
ใช่
ไฟฟ้าผ่านหน้าโครงการ
ค่ะ
ประปาผ่านหน้าโครงการ เป็นประปาภูมิภาคด้วยใช่ไหมใช่ไหมพี่
ค่ะ ค่ะ เป็นไฟฟ้าและประปาส่วนภูมิภาคค่ะ อยู่หน้าโครงการแล้วนะคะ
อ่าบางคนอยากได้ที่ดินนี่นี่นี่แล้วที่ผมยืนอยู่กับพี่นี่คือเป็นเขาเรียกว่าทางจักรยานใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นเลนจักรยานนะคะ สำหรับคนที่เขามักจะปั่นจักรยานจากหาดเจ้าสำราญไปสิ้นสุดที่หาดชะอำค่ะ
อ่าพี่แหม่มพูดก็ดีแล้วครับพี่แหม่มตรงนี้ไปชะอำกี่กิโลครับ
จากจุดนี้นะคะ ถึงชะอำประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลค่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบกว่ากิโลแล้วกันไปชะอำนะครับ
ค่ะใช่
อ่าข้างหลังผมนี่ก็คือนู่นขึ้นไปหาดเจ้าสำราญเขาอ่าแล้วก็ย้อนกลับไปทางกรุงเทพได้เลยไม่ไกลกรุงเทพมากไหมพี่
ก็จากจุดนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลประมาณนะคะ
หนึ่งร้อยสามสิบกิโลอ้าวนี่ที่สวยๆที่เขาเรียกว่าทำเลดีมากนะครับใครเข้ามาก็ฝากเคาะจอเข้าใจพี่แหม่มหน่อยแล้วกันพี่แหม่มผมถามเลยว่าเล็กสุดของเราขนาดพื้นที่เท่าไหร่
ค่ะ เล็กสุดเราเริ่มต้นที่ ห้าสิบห้า ตารางวา
ห้าสิบห้า
ราคาเจ็ดแสนสามหมื่น บาท
อยู่นี่นะครับพี่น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 ี่ดูดูมือผมก็เนี่ยธงฟ้าเนี่ยแหละฮะอ่าตรงข้าม
นี่นะคะ
ชายหาดปึกเตียนที่ป้ายนี่แหละอ่าป้ายเขาก็เขียนว่าสามกิโล
ค่ะ
ห้าสิบห้าตารางวาโฉนดคุดแดงนะครับพี่
โฉนดคุดแดงค่ะ
พร้อมโอน
พร้อมโอนค่ะ
เริ่มต้นที่ เจ็ดแสน
เจ็ดแสนสามหมื่นบาท
สามหมื่น บาท
ฟรีโอนค่ะ
ฟรีโอนทั้งหมด
ค่ะ
แล้วถ้าขนาดใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกแล้วครับพี่
เรามีให้ลูกค้าได้เลือก เอ่อ ตั้งแต่ ห้าสิบห้า หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า
โอ้โห
ตารางวาเลย
แสดงว่าแต่ละแปลงนี่ขนาดไม่เท่ากันอ่ะ
ค่ะ
พี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงให้ดูก่อนนู่นดูเพื่อนบ้านนะครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีนี่ตรงไปทางจักรยานที่ผมอยู่นี่นะทางจักรยานนะครับเลนจักรยานที่เขาวิ่งกันออกกำลังกายกันตอนเย็น นู่นแล้วก็มีเขาเรียกอะไรคอนโดเหรอครับพี่
ค่ะ เป็นคอนโดด้วยนะคะ
อ่า พี่มันตรงนั้นคือทะเลเลยใช่ไหมหน้าตึกนั่นน่ะ
ค่ะ เรามีทางลงทะเลได้เป็นระยะระยะเลยนะคะ
อื
จุดตรงนี้ก็ลงทะเลได้
ม โอ
ส่วนตรงลงหน้าโรงเรียนตโนดน้อยเนี่ยเดินลงไปเลยก็เป็นหลังต้นมะพร้าวก็เป็นทะเล
้ พี่พี่แหม่มว่าโรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนบ้านตโนดน้อยค่ะ
อ่าเป็นระดับไหนพี่พอรู้ไหมฮะ
ระดับประถมค่ะ
ประถมโรงเรียนบ้านตะโนดตาลตะโนดอ่ะ
โรง โรงเรียนบ้านตโนดน้อยอยู่ตรงนี้นะคะ
อ่า
เยื้องๆกับโครงการเลย
อ่า
เป็นช่องลงทะเลได้เลย
อ่าใครสนใจใครชอบฝากพิมพ์หน่อยแปลงนี้ต้องบอกนิดนึงว่าพี่แหม่มเนี่ยเขาขายสดแปลงนี้นะฮะพี่อย่างแปลงนี้เราใช้เงินจองเยอะไหมครับ
แปลงนี้ก็ เอ่อ มัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนกว่าก็เจ็ดหมื่นกว่า ใช่ไหมฮะเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ค่ะค่ะ
อ่าแล้วถ้าเกิดพร้อมโอนนี่ใช้เวลานานไหมพี่หรือสะดวกโอนเลย
เอาพร้อมโอนเลยค่ะ
ไปโอนซื้อขายกันที่สำนักงานที่ดินได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า พี่ครับแล้วตรงนี้ไปเมืองเพชรเนี่ยกี่กิโล
จากตรงนี้ไปถึงเพชรบุรีประมาณ เอ่อ สิบเก้าถึงยี่สิบ กิโล
ประมาณนั้นโอ้ถนนหนทางดีมากอันนี้เขาเรียกเส้นอะไรครับพี่เส้นข้างหลังพี่นะฮะ
ค่ะ ถนนอันนี้นะคะ เราเรียกว่าถนน เอ่อ เรียบชายฝั่งทะเล หาดเจ้าสำราญชะอำ
เรียบ อ่ โอ้โหพี่เย็นๆผมเห็นผมเคยขับรถมาคนปั่นจักรยานกันเต็มเลย
ใช่ค่ะ
ฝรั่งนี่เยอะเลยนะครับ
เส้นนี้เอ่อจะมีทั้งหมด หก หาดค่ะ คือใช้เส้นทางเดียวกันเลย เริ่มตั้งแต่หาดเจ้าสำราญ หาดหัวตาล หาดเสาเอียง หาดปึกเตียน หาดเพชร แล้วก็หาดชะอำค่ะ
แสดงว่าหกชายหาดเนี่ยใครมาซื้อตรงนี้แน่นอนละอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอยู่ในแหล่งทำเลดีนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะเดินไปดูในที่พี่แหม่มนะครับฝาก เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะบอกไปให้นิดนึงไปเตรียมกระดาษมาได้เลยไปเตรียมปากกามาได้เลยเดี๋ยวจะขอเบอร์พี่ก็ให้แต่นะครับแต่ฟังช้าๆชัดๆอีกนิดนึงนะครับ เข้าไปนิดนึงนึงพี่ประมาณจากนี้ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งกิโลได้ไหมฮะ
ไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง หนึ่งกิโลเลย
ไม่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 ใช่ไม่ใช่โครงการนี้หมายความว่าอีกหนึ่งโครงการของพี่เนี่ย
อ๋อค่ะ
ร้อยแปดสิบตารางวา
ค่ะ
สามแสนสาม
ค่ะ
ท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับจากเนี้ยตรงไปก่อน สักประมาณห้าร้อยเมตรแล้วเลี้ยว
อ่าสองร้อย เมตรได้
สองร้อยเมตรเหรอพี่
แล้วก็เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาลงไป
ค่ะ
ไม่ถึงหนึ่งกิโลพี่แหม่มมีราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบตารางวาคุดแดง สามแสนสาม แสดงว่ามาดูที่ตรงนี้แล้วเนี่ยมาครั้งเดียวยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย
ใช่ ค่ะ
จะเอาบรรยากาศอย่างนี้ก็มีแต่บางคนบอกแพงนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอยากได้ถูกๆอ้าวถูกๆก็ไปราคาครึ่งหนึ่งของตรงนี้เลยก็คือ สามแสนกว่าบาทอ่าทีนี้ก่อนจะเดินครับพี่แหม่มครับจะขอเบอร์พี่แหม่มไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดินไปเดินมาผมเพลินแล้วลืมขอเบอร์พี่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอฟซี
ได้เลยค่ะ
ฝากพิมพ์เบอร์พี่แหม่มมาหน่อยนะครับใครพิมพ์มาก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งมีเงินมาซื้อที่ที่ตัวเองเนี่ยหมายปองไว้ทุกที่เลยละกัน
ค่ะ โทรมาได้ค่ะที่เบอร์
อ่ะเบอร์อะไรครับพี่ครับ
ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ศูนย์อะไรนะครับพี่
ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ค่ะ
พิมพ์กันทันไหมครับถ้าใครพิมพ์ทันฝากพิมพ์มาหน่อยนะครับคนเข้ามาข้างหลังจะได้เห็นกันนะครับแล้วก็พิมพ์บอกเขาหน่อยว่าตรงเนี้ยอยู่ติดกับชายหาดเสาเอียงอำเภอเมืองเพชรบุรีข้างหลังพี่ธงฟ้านี่ทั้งหมดเลยซึ่งเรากำลังจะเดินเข้าไปเนี่ยเริ่มต้นห้าสิบห้าตารางวา
ค่ะ
เจ็ดแสนสามหมื่น โฉนดคุดแดงพร้อมโอน
ค่ะ
ไฟฟ้าภูมิภาคผ่านประปาภูมิภาคผ่านในโครงการพี่เขาเนี่ยถมดินไว้ให้หมดแล้วปลูกมะพร้าวไว้เกือบเต็มพื้นที่แล้วก็ทำถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่เราทุกแปลงพร้อมวางท่อระบบระบายน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่าโอนทั้งหมดพี่แกออกให้อ่า
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยราคาคุ้มๆอย่างนี้เลยพี่แหม่มใช้เบอร์นี้ไหมครับ ศูนย์ แปด สาม
ค่ะ
หก ศูนย์ หก
ค่ะ
เก้า สี่ ศูนย์ ศูนย์
เก้าสี่สี่ศูนย์
เก้า สี่ สี่ ศูนย์อ้าวเก้า สี่ สี่ ศูนย์เอาใหม่นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด สาม
ศูนย์แปดสาม หกศูนย์หก เก้าสี่สี่ศูนย์
อ่าบางคนพิมพ์ผิดนี่แหละครับราคา สามแสนสามหมื่น นะครับข้างในไม่ใช่อยู่ตรงนี้นะฮะ สามแสนสามหมื่น หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางวาอยู่จากนี่ไปประมาณหนึ่งกิโลส่วนแปลงข้างหลังพี่แหม่มเนี่ยนะครับอ่ารออ่าห้าสิบห้าตารางวาขายอยู่ เจ็ดแสนสามหมื่น อ่าบอกให้ฟังให้เฉยเชื่อมโยงโครงการกันเผื่อใครต้องการที่ดินเงินถูกอ่ะพี่แหม่มเดี๋ยวเดินกันไปข้างในหน่อยหนึ่งนี่ดูเสาไฟนะครับดูสายอินเทอร์เน็ตนะครับ หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวยังหมุนตัวไม่เห็นหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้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 ยชายหาดนี่เห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่เลยอะฮะระหว่างตึกสองตึกเนี่ยท่านมองทะลุไปอะซูมดูท่านจะเห็นขึ้นทะเลเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะครับแล้วข้างทางเนี่ยโอ้โห ชาวบ้านชาวช่องเยอะดูเสาไฟแรงสูงดูเสาไฟแรงต่ำนะครับดูขึ้นลมมาแล้วกันเข้ากล้องสู้สู้เลยนะครับอ่ะใครเข้ามาก็อย่างที่บอกขอเคาะหัวใจกันหน่อยนี่หน้าที่พี่เขามีป้ายนะครับพี่แหม่มอย่างนี้ใครโทรมาหาพี่แหม่มนี่เดี๋ยวเราแชร์พิกัดให้ได้เลย
ค่ะ
แล้วมาดูเองก็ได้
มาชมเองด้วยด้วยตัวเองเลยนะคะ
อ่า
เพราะว่ามาง่ายสะดวกมากเลย
พี่แหม่มหน้าที่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แหม่มเดี๋ยวจอดตรงนี้แป๊บหนึ่ง <laughs> เบรกแป๊บหนึ่งฮะที่สวยเลยตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
พี่แหม่มแล้วอย่างเงี้ยผมถามนิดนึง หน้าที่ที่พี่หันมาเนี่ยมันหันหน้าออกทิศอะไรครับพี่
อันนี้ทิศตะวันออกนะคะ
ทิศตะวันออก
ก็คือทะเล
หันหน้าเข้าทะเลอ่าหันหน้าเข้าทะเล
ใช่ ถ้าทางนี้จะเป็นหาดเจ้าสำราญ
ครับ
อ่า ถ้ามา ถ้ามาถึงวงเวียนวานนะคะ แล้วเลี้ยวขวามา ห้า กิโลเป๊ะเลย ก็จะถึงโครงการเลยค่ะ
อ่า ผมถาม เอฟ ซี นิดนึงใครเคยผ่านเส้นนี้มั่งเส้นที่เรียบเขาเรียกว่าถนนเลียบชายหาดทะเลอ่าหาดเจ้าสำราญมุ่งสู่ชายหาดชะอำใครเคยผ่านมั่งถ้าใครใครพิมพ์มาหน่อยแล้วกันนะครับจะได้รู้ว่ามีใครเคยผ่านบ้างนะครับพี่แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงฮะว่าน้ำมันไม่ท่วม
ไม่ท่วมแน่นอนเลยค่ะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมเลยโครงการนี้
มันอยู่ใกล้ทะเลนะครับพี่
และอยู่ใกล้ทะเลด้วย แล้วก็ข้างหน้าจะเป็น คลองชลประทานสาธารณะด้วยค่ะ
อ๋อคลองชลประทานผ่านหน้าที่เลยอ่าก็ดูเอาหลากหลายขนาดนะครับที่ดินเพชรบุรีนะครับใกล้หาดเจ้าสำราญหาดเสาเอียง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
หาอ่าหาดปึกเตียนอ่ะไปเดี๋ยวเราไปในสู่ในที่เรากันนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะทำไมที่ผมยืนอยู่นี่ไม่มีรถวิ่งในเส้นนี้มันเป็นเลนจักรยานอ่าเลนจักรยานสบายๆเลยนะครับ นั่นนั่นนั่นชายหาดทั้งนั้นเลยนะครับผมเข้าไปแล้วสวยงามมาก นะครับเป็นชายหาดที่สงบอ่ะนะครับเพราะว่ามันมันไม่ดังเหมือนชะอำไม่ไม่ดังเหมือนหาดเจ้าสำราญนะครับคนจะไม่เยอะแยะมากน้ำใสสะอาดเลยอ่ะพี่แหม่มเราเข้าสู่โครงการกันพี่แหม่มข้ามได้ใช่ไหมฮะ ขอบคุณทุกคนที่ให้ดอกกุหลาบมานะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่เพชรบุรีนะครับไลฟ์สดสามช่องทางเลยสีดำสีแดงสีฟ้าแล้วก็ถ่ายทำไปพร้อมกันเลยโอ้โหรถนี่ให้ดูถนน เนี่ย ของแท้จะต้องมีน้ำตาลสดขาย อันนี้เข้าสู่โครงการแล้วนะครับพี่ นี่นี่โรงเรียนบ้านตโนดน้อย มีป้ายอยู่นะครับ ถนน
เป็น เป็นทางเดินลงทะเลได้เลยนะคะ เอ่อ เป็นทางลงทะเลที่ใกล้โครงการที่สุดห่างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรถึง สองร้อย เมตรค่ะ
เดี๋ยวพี่แหม่มยืนอยู่เฉยๆนิดนึงนะครับพี่ตรงไหนที่พี่พูดอะครับ
นี่นะคะ จะเห็นว่ามีป้ายบ้านโรงเรียนบ้านตโนดน้อย
อ่า
แล้วก็มีทางเดินลงทะเลได้เลย
เดินลงทะเล
ผ่านหน้าโรงเรียนไปแล้วก็ลงทะเลเลย
แสดงว่ามันมีหลายช่องทางที่เข้าสู่ทะเลได้
ใช่ค่ะ เป็นช่วงๆเลยค่ะ
แสดงว่าใครซื้อบ้านตรงนี้ปั่นจักรยานไปเล่นน้ำทะเลได้เลย
ได้เลยได้เลย
มันเป็นหาดส่วนตัวหรือหาดสาธารณะครับ
หาดสาธารณะค่ะ
ใครมาก็ได้อ่าโอเคครับอ่ะเรามาสู่ตรงนี้กันครับพี่อ่าหลายคนถามมานะผมพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะถนนตรงนี้ไปชะอำนะครับด้านหน้าเป็นถนนเลียบคลองไม่ใช่เลียบคลองเลียบชายหาดทะเลอ่าเจ้าหาดเจ้าสำราญไปสู่หาดชะอำขออนุญาตพูดซ้ำนะครับนี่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 แล้วข้างที่พี่แหม่มบอกคลองน้ำอะไรอยู่ด้านหน้าครับ
ค่ะ พอดีตอนนี้มีมีวัชพืชขึ้นเยอะหน่อยนะคะ
มี มีปีผัก
<laughs> จริงๆเป็นน้ำนะคะอันเนี้ย
อันนี้จริงๆคือ อ่าน้ำมีอยู่นะฮะอันนี้คือคลองนะครับที่เห็นอยู่นะครับเป็น
ค่ะ เป็นคลองชลประทานสาธารณะ น้ำจะไหลมาจากเขื่อนเพชรเป็นน้ำจืดค่ะ
น้ำจืด น้ำจืดไม่ใช่น้ำก่อย
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
อ่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มาลอกคลองตรงนี้นี่เห็นทั้งหมดในยาวไปเลยนะครับอ่านี่ก็สบายใจได้เลย ถนนคอนกรีตตรงนี้พี่แหม่มเป็นคนทำเอง
ใช่ค่ะ ถนนอันนี้ทำเองกว้าง
อ่า
เจ็ด เมตรนะคะ
กว้างเจ็ดเมตรเป็นสาธารณะ
ค่ะ
อ่าใครมาอยู่นี่ก็คือสบายเลยนะครับว่ามีถนนเนี่ยล้อเนี่ยไม่เปิดฝุ่นล้อเนี่ยไม่เปิดขี้โคลนได้เลยนี่ พี่แหม่มเดี๋ยวนิดนึงข้างหน้าเขียนว่าแปลงที่สาม
ค่ะ ค่ะ
ร้อยหกสิบแปดตารางวา
ด้านหน้านี้จะเป็น สาม แปลงหน้าที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ตารางวา สองร้อยสิบห้า วา แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ วาใหญ่สุดค่ะ
เหมาะทำการค้าการขาย
บริตรงตรงทำเล สาม แปลงนี้ก็จะเหมาะกับทำคาเฟ่ร้านอาหาร
อ่าใคร
แล้วก็เป็นลักษณะเป็นรีสอร์ทขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครอยากได้แปลงหน้ากระทบมาถามราคาเอาละกันนะครับแต่ที่นี้ผมพยายามจะพูดให้คนไม่งงก็คือพูดขนาดเล็กสุดที่มีอยู่คือห้าสิบห้าตารางวาเจ็ดแสนสามนะครับหกสิบตารางวาอะไรเงี้ยมีหมดมันก็จะลด
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นตามสัดส่วนละกัน
ใช
อ่าไม่กระโดดอะไรมากมาย
่ ใช่ค่ะ
มะพร้าวนี่ปลูกเป็นปีแล้วนะครับพี่
ค่ะ ปลูกก็เกือบเกือบปี <chuckles>
เกือบปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาอยู่อีกไม่นานก็ออกดอกออกผลอ่าเก็บกินได้เลยอ่า
ค่ะ
ถมสูงเป็นเมตรนะครับพี่
ถมให้เรียบร้อยเป็นเมตรค่ะ ถมประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าอยู่ได้สบายใจอยู่ได้จริงเลยนะครับ
ค่ะลูก
พี่แหม่มมาตรงนี้นิดนึงฮะสงบละเสียงลมสงบละเสียงรถสงบละผมขอเบอร์พี่แหม่มตรงนี้ไว้หน่อยครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ ได้ค่ะ เอ่อ เบอร์แหม่มนะคะ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะรอท่านผู้ชมตอนนี้แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดคนที่ชมในแอปสีดำนะครับช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับเบอร์เบอร์อีกรอบใจเย็นๆนะเดี๋ยวจะขอให้อย่าเพิ่งรำคาญผมนะผมไลฟ์สดผมต้องพูดซ้ำนะครับนะเพราะว่าบางทีเขาคนเพิ่งใหม่เขาเข้ามาด้วยไลฟ์สดพร้อมได้ทำไปเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะเขาบอกเขาจดกันไม่ทันเลยพี่แหม่มขอที่ละตัวนิดนึงครับ
อ่า ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เบอร์แหม่มคือเบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์ค่ะ
อ่าจอง สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า เจ็ดแสนสามหมื่น จะจองก็คือ เจ็ดหมื่น กว่าบาท
ค่ะ
อ่าหรือบางทีเนี่ยมาดูวันนี้บ่ายอ่าดูดูเช้าบ่ายไปโอนกันเลยก็ได้
พร้อมค่ะ <chuckles>
อ่าโฉนดพร้อมทีนี้มาดูกับพี่แหม่มเนี่ยที่ชายทะเลอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีง่ายๆถ้าก่อนจองเนี่ยพี่มาขอตรวจสอบโฉนดได้เลย
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
มีให้ดูทั้งหมดเลยอ่านี่นี่โหนี่ใครอยู่แปลงนี้นะพี่เนาะข้างหลังพี่แหม่มนี่อิจฉา
ค่ะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นแปลงที่แบบไว้ค้าขายได้นะคะ
อ่า ค้าขายได้แล้วก็ชะโงกหน้าไปยิ่งใครสร้างบ้านสองชั้นเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะได้
รับลมทะเลสบายๆพี่แหม่มแล้วลมมันส่วนใหญ่มันมาที่ทางไหนกัน
ใช่ค่ะ ลมมาจากทางนี้ค่ะ ทะเลเข้ามาเลย
ทะเลขึ้นมา
ค่ะ
อ่าทะเลก็คือ
เนี่ยดูจากทางดูจากเสื้อแบบมานะ มันก็พัดอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ลมมันก็จะมีหมุนเวียนตามทิศทางตามฤดูกาลไปเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าทะเลมันล้อมล้อมไม่หมดแล้ว
ใช่
เอ๊ะข้างหลังพี่แหม่มนี่มันทะเลเขาเรียกว่าทะเลอ่าวไทยหรืออันดามัน
ตรงนี้จะเป็นอ่าวไทยอยู่นะคะ
อ่าวไทยเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญหาดชะอำอ่าวไทยอยู่นะครับอ่ะก็ท่านผู้ชมใครอยากได้มีที่ดินใกล้ทะเลอยู่ติดถนนมีแหล่งสาธารณูปโภคครบครันเดินทางสะดวกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ลองดูแล้วกันห้าสิบห้าตารางวาเจ็ดแสนสามอ่ะเราเดินกันไปอีกสักหน่อยสักพี่ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
นี่
ถนนในโครงการเป็นเทคอนกรีตนะคะ ทุกแปลงติดถนนคอนกรีตหมดเลย แล้วก็มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยแล้ว
ท่อระบายน้ำทำไว้ทำไมครับพี่ครับ
เราวางไว้ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ผ่านหน้าเผื่อเป็นท่อน้ำทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อเอาไว้ระบายน้ำได้เลย
ใช่ค่ะ
ถึงแม้ที่มันจะสูงไหลน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำแล้วก็มีไว้ให้อีก
ใช
นี่เห็นไหมฮะพี่เขาวางไว้ให้หมดแล้วนะครับอ่าเหลือแค่ใครมาอยู่เนี่ยติดต่อการไฟฟ้าติดต่อการประปาลากน้ำเข้าได้เลยดึงน้ำเข้าได้เลย
่ อันนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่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 
ส่วนตรงนี้จะเป็นหกแปลงเล็กๆนะคะ ถนนอยู่ตรงกลาง แล้วก็ด้านซ้ายสามแปลง หันหน้าไปทางทิศเหนือ
อ่า
ส่วนด้านขวาสามแปลงนี้ก็หันหน้าไปทางทิศใต้
อยู่ที่โฉลกใครโฉลกมันแต่เป็นขนาดแปลงย่อมย่อม
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นแปลงที่เล็กหน่อย
ห้าสิบกว่าตารางวาทั้งนั้นเลยห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ค่ะ
อยู่ประมาณนี้
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่นี่นี่ขวาก็มีซ้ายก็มีนะครับโอ้โห แล้วมะพร้าวเดี๋ยวถ้ามันโตอีกสักหน่อยหนึ่งนะโอ้เป็นร่มเป็นเงาอย่างสวยเลยนะครับ อ่ะพี่แหม่มเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับสวยไหมฮะท่านผู้ชมถ้าสวยฝากเคาะจอเคาะใจถ้าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยเก้าร้อยสิบเจ็ดคนในแอปสีดำแล้วนะครับแอปสีแดงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแอปสีฟ้าขอบคุณนะครับขอบคุณคุณสมชายมากพี่สมชายมากที่ไปไหนมาไหนก็ตามผมไปตลอดในการพิมพ์ข้อมูลให้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอยู่ได้จริงไม่มีแหกตาไม่มีย้อมแมวนะครับโฉนดพร้อมทุกอย่างพร้อมสังเกตทุ่งนาข้างหลังนะครับเราสูงกว่าเขาจริงๆและอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนอกจากแปลงนี้ใครว่าแพงใครว่ากำลังเงินไม่ถึงด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้พี่แหม่มมีราคาจับต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบตารางวาอยู่โครงการใกล้ๆกันนะครับ
ค่ะ
สามแสนสามหมื่น สามแสนสามหมื่น อ่าได้ที่มากกว่านี้ได้ ใช้เงินครึ่งหนึ่งน้อยกว่านี้แต่มันเข้าไปจากนี่ประมาณสักเกือบกิโลแล้วกันถ้าพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้มีบ่อน้ำด้วยเหรอพี่
ที่เดิมที่เราไม่ได้ถม
อ่าเก็บไว้เป็นบ่อน้ำเอาไว้อ่าเรียกว่าให้มีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำอ่า
อันนี้จะเป็นแปลงเล็กสุดนะคะ มีสองแปลงด้านใน
ห้าสิบห้านี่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 แปลงที่เจ็ด
ซ้ายขวา แปลงที่เจ็ดและหกและเจ็ดค่ะ
ครับพี่แหม่มอย่างนี้ถ้าบางคนซื้อสองแปลงพี่ติดกันเนี่ยลดราคาไหม
เดี๋ยวเราให้พิเศษเลย
ให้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 มาดูก่อน
<laughs> ค่ะ
อย่าโทรศัพท์กิ้งแล้วว่าลดได้เท่าไหร่อ่าขอให้มาชมนี่ครับถนนท้ายโครงการของพี่เขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
มองออกไปหน้าหน้าสุดๆคือตรงดิ่งไปเลยก็เห็นทะเลยังไงก็ทะเลนะครับ
ค่ะ ด้านนี้นะคะ ทะเล
พี่เขาเรียกอะไรดีตรงข้างหน้าเขาเรียกคอนโดหรือเรียกอะไรครับ
เป็น เป็นคอนโดด้วย แล้วก็เป็นบ้าน บ้านเดี่ยวด้วยนะคะปนกัน
มีเสียงมีเสียงกระซิบมาว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการพัฒนามีการปลูกบ้านมีอะไรเยอะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าพี่เขาเรียกขออีกเที่ยวนึงนะฮะเขาเรียกหาดเสาอะไรนะ
ค่ะ หาดเสาเอียงค่ะ
ทำไมเรียกอย่างนี้ล่ะครับ
คือตอนแรกอะนะคะ เขา เอ่อ ทาง รัฐบาลเขาก็มีโครงการที่จะทำท่าเรือเฟอร์รี่ อันนี้ก็เลยมาเอ่อทอดเสาลงไปในทะเล พอตอนหลังท่าเรือเฟอร์รี่ก็ย้ายไปอยู่แหลมบาลีไฮก็ไม่ได้ทำแล้ว แต่ว่ายังมีเอ่อเสาปักอยู่ในทะเลค้างอยู่
อืม
พอนักท่องเที่ยวมาก็มารีวิวว่าก็กลายเป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวเลยเป็นหาดลับไปเลยอะไร
ก็ดังไปเลย อ่า จากบงเขาเรียกว่าชายหาดไปสู่ตรงเสานั่นไกลหรือเข้าเข้าเข้าไปเยอะไหมพี่
จากจากตรงนี้เลยนะคะ ถ้าปลูกบ้านตรงนี้เนี่ย เราก็เดินอย่างที่เรียนว่าเราก็เดินผ่านหน้าโรงเรียนบ้านตโนดน้อย
อา
เดินไปเลยนะคะ ประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เมตรก็
ก็ถึงเลย
ก็ถึงหาดเลย
แล้วไม่ต้องกลัวนะครับทุกทางที่เราเดินไปสาธารณะหมดนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งถ่ายรูปนะครับอย่างน้อยอย่างน้อยได้ตรงนี้ไว้เนี่ยราคามันจับต้องได้แล้วบอกท่านผู้ชมให้หน่อยหนึ่งนะถ้าติดทะเลจริงๆเนี่ยติดจริงๆเลยเนี่ยมันอยู่ประมาณหลายสิบล้าน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ ผมทวนนิดนึงบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอยู่ที่ตำบลอะไรนะพี่
อยู่ที่ตำบลหนองขนานเอ่อเทศบาลตำบลหนองขนาน
เทศบาลด้วย
ค่ะอำเภอเมืองค่ะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อ่าอยู่ตรงข้ามหาดเสาเอียงทางซ้ายไปหาดเจ้าสำราญประมาณสัก
ค่ะ
หกเจ็ด กิโลทางขวาไปหาดปึกเตียนที่มีนางยักษ์กับพระอภัยมณีเป่าปีดังๆอีกยี่สิบกว่ากิโลก็ไปที่หาดชะอำอ่าก็ถือว่าเป็นที่ทำเลที่เหมาะสมที่สวยที่เอาง่ายๆลมพัดโชยทั้งกลางวันกลางคืนนี่ใครใครชอบ
คือ เราจะอยู่ห่างจากหาดเจ้าสำราญนะคะ หก กิโล แต่อยู่ห่างจากตรงวงเวียนวาน
อ่า
ห้า กิโลค่ะ
วงเวียนที่มีรูปปลาวาฬที่เป็นสแตนเลส
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าหลายคนเคยผ่านหลายคนเคยหลงซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นอ่าโอ้โหพี่พักแถวเนี้ยค่าครองชีพถือว่าไม่ได้แพงเลยนะพี่นะอาหารทะเลก็ถูกนะครับของกินอของทะเลของอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับถือว่า
ค่ะ อ่า ค่ะถ้าเราถ้าเราปลูกบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ขับไปทางหาดเจ้าสำราญนะคะ ตรงนั้นจะมีหมดเลย
ครับ
มีร้านกาแฟ คาเฟ่ ร้านอาหารสถานีตำรวจสถานีอนามัย
อืม ครับ
เทศบาลก็อยู่ตรงนั้น ร้านสะดวกซื้อก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับหรือใครอยากจะจับพิกัดไม่รู้ว่าบางคนอยู่ไกลอยู่เชียงใหม่อะไรเงี้ยพูดมาอาจจะงงให้จับพิกัดโรงเรียน
ค่ะ บ้านตโนดน้อย
บ้านตะโหนดน้อยต้องต้องพิมพ์มาด้วยนะว่าอำเภอเมืองเพชรบุรีเดี๋ยวมันไปขึ้นจังหวัดอื่นอ่าโรงเรียนบ้านตะโหนดน้อยนะครับเอาง่ายๆให้พิมพ์อย่างนั้นมาเลยนะครับอยากให้มาเที่ยวทะเลกันเนี่ยคนชมพี่แหม่มตรงนี้แอปสีดำ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนละอ่าแต่ขอกดใจสักคนละสามดวงหน่อยที่ทะเลอย่างนี้ผมไม่ได้มาบ่อยนะครับอ่ามาว่าก็เรียกว่าที่ทะเลผมไม่ได้ค่อยได้มานะครับซึ่งคัดเลือกมาให้แล้วว่าดีพี่ครับแล้วขโมยมันจะมีมั่งไหมเนี่ย
เป็นหมู่บ้านที่ปลอดยาเสพติดแล้วก็ขโมยไม่ไม่มีนะคะ
มันอยู่ในที่ที่คนสัญจรด้วยนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยมันเรียกว่าไม่ได้รับหูไม่ได้รับตาคนนะครับ
ค่ะ ไม่เปลี่ยวเลยค่ะ มีเพื่อนบ้านซ้ายขวาเลย
อ่า อ่าผมพูดซ้ำอีกนิดนึงนะเผื่อคนอยากได้เงินอ่าขอโทษคนอยากได้สามแสนกว่าบาท สามแสนสามร้อยแปดสิบ ตารางวามาดูตรงนี้แล้วเลยไปอีกหนึ่งกิโลให้พี่แหม่มติดต่อพี่แหม่มมาเหอะเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับอันนั้นนะอยากให้ได้กันข้อเสียคือน้ำไฟมันอยู่ใกล้ๆแต่คุ้มสำหรับคนที่ชอบประหยัดนะครับไม่ไกลมากห่างกันแค่กิโลกว่าๆสองโครงการนี้จะเอาเกรดไหนล่ะเกรดถนนลาดยางก็คือที่นี่เกรดราคาถูกหน่อยหนึ่งก็คือขยับไปข้างหลังนะครับแต่ทุกอย่างเหมือนกันเกือบหมดนะครับไม่ได้ต่างกันมากนอกจากว่าภูมิประเทศมันต่างกันหน่อยนึง พี่แหม่มมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยขอเบอร์พี่แหม่มไว้อีกสักนิดหนึ่งเพื่อบางคนเนี่ยโอ้โหอยากจะโทรใจจะขาดอยู่แล้วนะจะได้รีบมานัดชมกันจะได้อะไรกัน
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ก็สามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อ่า ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ค่ะ
อ่าใครว่าสวยฝากพิมพ์สวยหน่อยแล้วกันนะครับใครว่าสวยนะครับฝากพิมพ์สวยหน่อยนะครับที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะโดนบ่นเอาละห้าสิบห้าตารางวาเจ็ดแสนสามที่นี่นะ
ค่ะ
ถูกนะพี่นะ ห้าสิบห้าตารางวาคุดแดงเจ็ดแสนสามมันก็คืออยู่ตรงนี้เนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ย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 เลยปลูกบ้านหลังย่อมๆได้สบายเลยแต่ถ้าใครบอกว่าห้าสิบห้ามาเล็กไปก็คูณสองไปนะครับแปลงติดกันก็ได้ถ้ามันยังอยู่ทันนะนะนะครับหรือใครอยากได้ข้างหน้าร้อยกว่าตารางวาก็คูณเข้าไปจำนวนโทรมาหาพี่เขานะครับนี่แล้วอย่างที่บอกสบายใจได้น้ำไม่ท่วมสบายใจได้มาอยู่เนี่ยคนเฒ่าคนแก่อยู่ได้เปิดอ่าหน้าต่างออกมาเนี่ยสูดอากาศบรรยากาศของชายทะเลเลยนะครับอ่าของกินของอยู่ไม่ไม่ได้ไกลอะไรมากนะครับแล้ว
ค่ะ ใช่
ตอนเช้าตอนเย็นนะพี่คนปั่นจักรยานวิวทิวทัศน์สวยๆหรือเราก็คือหนึ่งในนั้นไปปั่นจักรยานไปวิ่งออกกำลังกายกับเขาได้เลย
ค่ะ
พี่แหม่มจะมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยหนึ่งไหมครับ
ค่ะ ก็ขอฝากโครงการนี้ไว้ด้วยนะคะ สำหรับ เอ่อ ท่านที่มองหาที่ดินที่ทำเลดีๆ อยู่ใกล้ๆทะเลเลยนะคะ แล้วก็ขนาด เอ่อ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ แต่จริงๆเรามีหลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือก ถ้าเกิดจะปลูกบ้านพูลวิลล่าอะไรอย่างเงี้ย บ้าน บ้านพักต่างอากาศก็หกแปลงใน ถ้าอยากจะค้าขายด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คาเฟ่ก็ไปดูสามแปลงหน้าได้เลยนะคะ
อ้าว
โฉนดก็เป็นครุฑแดงพร้อมโอนฟรีโอนค่ะ
เหมาะเลยนะครับใครใครใครเพิ่งเข้ามาชมไลฟ์สดตอนนี้ชมไม่ทันเดี๋ยวผมลงไลฟ์เสร็จปุ๊บผมจะลงคลิปให้ย้อนกลับไปดูได้ทั้งสื่อสีแดงสื่อสีฟ้าสื่อสีดำนะครับไปไล่ชมได้เลยแต่ถ้าหาไม่เจอโทรหาพี่แหม่มเบอร์ที่พี่แหม่มให้มาตลอดนั่นแหละเบอร์นั้นแหละครับเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับก็ลองเลื่อนดูแล้วกันนะครับแต่เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสผมจะพาดหัวเบอร์โทรให้แล้วกันนะครับก็ขอให้พี่แหม่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนก็ขอให้ปิดโครงการได้ทั้งหมดไวๆอันนี้โครงการที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็นโครงการ สิบสอง นะคะ
สิบสองแล้วแสดงว่าทำมาสิบเอ็ดโครงการมีประวัติที่ดีดังนั้นท่านผู้ชมสบายใจได้ว่าไม่ต้องกลัวว่าซื้อแล้วจะโดนโกงแล้วผมการันตีให้อีกหนึ่งเสียงว่าพี่แกไม่โกงหรอกนะครับแกทำงานด้านนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีความซื่อสัตย์ต่อการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสบายใจได้นะครับจะโอนมัดจำจะโอนยังไงก็เขาก็ไม่โกงอยู่แล้วอันไหนโกงแน่นอนผมไม่มาไลฟ์สดหรอกครับถ้าแล้วก็ไม่มารีวิวด้วยถ้าผมตรวจเช็คว่ามันไม่ ไม่เป็นธรรมกับคนซื้อเพราะฉะนั้นคนซื้อสบายใจได้ผมเข้าข้างท่านอยู่ในความเป็นธรรมนะครับเพราะฉะนั้นคนซื้อถึงแม้จะจ้างผมแต่ผมก็ให้ข้อมูลที่ความเป็นธรรมกับคนขอโทษคนขายถึงแม้จะจ้างผมผมก็ให้ความเป็นธรรมกับคนซื้อเพราะถือว่าซื้อแล้วอยู่ทั้งชีวิตอ่ะวันนี้ขอบคุณพี่แหม่มมากนะครับขอให้พี่แหม่มได้ขายได้ไวๆแล้วก็มีท่านผู้ชม มาชมมาเป็นเจ้าของจับจองมาสร้างบ้านในฝันกันทุกคนเลยละกันอ่ะขอบคุณมากครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับยังไงก็ฝากติดตามแปลงของพี่แหม่มด้วยแล้วกันนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์พบกันที่นนทบุรีนะครับเดี๋ยวผมกลับมาจากเพชรบุรีไปพรุ่งนี้ไปพบกันที่นนทบุรีไซน้อยนะครับวันอังคารไปเจอกันที่นครนายกนะครับอำเภอเมืองนครนายกวันพุธไปเจอกันที่กาญจนบุรีนะครับตลอดยาวเลยอะฮะยันเดือนมีนาทุกวันก็ไล่ชมกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาชมขอให้มีความสุขมากๆนะครับจากผมบอยเศรษฐีนาคราชอย่าลืมฝากแปลงของพี่แหม่มสวยๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับสบายใจได้ผมลงไลฟ์แล้วใครจะโทรก็รีบโทรมาเลยพี่แหม่มขอเบอร์ครั้งอีกครั้งเดียวครับพี่ครับ
ได้ค่ะ เบอร์แหม่มนะคะ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ หก เก้า สี่ สี่ ศูนย์ ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับพี่แหม่มครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนเลยขอให้มีความสุขมากๆนะครับไปแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะครับแล้วไปพบกันในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ